DBซัวเถาสวัสดีครับกัปตันครับ
สวัสดีครับ
กัปตัน ผมพูดกับเขมรเนี่ยประมาณสามคลิปกับกัปตันแล้วเนาะวันนี้คลิปที่สี่นี่อยากให้กัปตันช่วยกรุณา คุยกันเรื่องสถานการณ์ปัจจุบันหน่อยว่าตอนนี้เรามีปัญหามากเลยสงครามเสร็จแล้วเนี่ยหยุดหยุดยิงมันสองวันละแต่ว่ามันมีสถานการณ์บางอย่างที่เขาวิเคราะห์กันมากมายเลยว่าเฮ้ยอย่านะอย่าไว้ใจเขมรเขมรมันเตรียมรบกับเราอีกรอบหนึ่งสถานการณ์ปัจจุบันตอนนี้มันมีความไม่ไว้วางใจกันซึ่งกันและกันกัปตันว่ามันมีอะไรครับที่มันเป็นลับลมคมในวันนี้เรามาเล่าสู่กันฟังหน่อยครับเชิญครับ
ครับ คือเรื่องของเรื่องอ่ะเรารู้ว่าหยุดยิงกันแล้วเนาะ แต่ว่าจริงๆแล้วสงครามมันก็ยังไม่จบนะมันยังไม่เข้าสู่ภาวะสันติภาพอ่ะมันเป็นการหยุดยิงเหมือนกับเกาหลีเหนือเกาหลีใต้อ่ะใช่ไหมฮะมันสถานการณ์ปัจจุบันมันก็หยุดยิง แต่ว่าต่างฝ่ายต่างขนทหารมายืนประจันหน้ากันพร้อมที่จะเปิดศึกได้ตลอดเวลาใช่ไหมแล้วฝั่งเกาหลีเหนือเกาหลีใต้มีการสร้างกำแพงมีทั้งรั้วมีทั้งทุ่นระเบิด มีทหารประจันหน้ากันพร้อมที่จะเกิดสงคราม อันนี้ก็ของเราเนี่ยก็ยังอยู่ในสภาวะหยุดยิงนะฮะไม่รู้ว่าเออจะเริ่มกลับมายิงกันอีกเมื่อไหร่ ในเมื่อมันยังไม่เข้าสู่ภาวะสงบสุขเนี่ยเราก็ยังไว้ใจสถานการณ์ไม่ได้เราก็ต้องมีเตรียมความพร้อม ทีเนี้ยวันเนี้ยมันเป็นประเด็นเร่งด่วนที่เราจะต้องมาคุยกันเลยว่า ความพร้อมอะไรบ้างที่เราจะต้องเตรียมจุดอ่อนจุดแข็งอะไรเราอยู่ตรงไหนอันนี้อันนี้ต้องต้องเป็นเรื่องที่ รีบออกมาคุยกันนิดนึงนะครับ
ความไม่ไว้วางใจฮุนเซนเนี่ยเขามาโจมตีเราตลอดทุกวันเลย ไอ โอ โดยเฉพาะท่าน โฆษกกระทรวง กลาโหมพลโท
อืม
มาลีเป็นเมียน้อยฮุนเซนจริงหรือเปล่าครับ
มีข่าวแต่ผมผมไม่ยืนยันนะอันนี้อ่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ถ้าไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมันเดี๋ยวมันจะเป็นการกล่าวหากันอ่าแต่ว่าแต่ว่าก็ก็ได้ข่าวมาเออแต่ว่าจะจริงไม่จริงก็ไม่ยืนยันและอย่าง
ครับ ครับ อ่าแต่มีข่าว อืม อ่า
อ่าเรื่องส่วนตัวก็ว่ากันไปเราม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 าเอ่อจะจริงไม่
คนไทยนี่ฉลาดนะครับ ใช้เรื่องพวกนี้เนี่ยมาโจมตีเพื่อเหตุผลก็คือว่าเหมือนกับว่าต้องการตอบโต้ เขมรไง
เตือนสตินิดนึงเราตอบโต้เนี่ยเราเราเอาของจริงรูปจริงสถานการณ์จริงเรื่องโต้ได้
อ่า อย่าไปซีซัว
อะไรที่มันเป็น ไอโอ
อืม
เนี่ยพยายามผมว่ามันลกอะลกแล้วแล้ว
ใช่ใช่ใช่
แพร่อะไรอย่างนี้ออกไปแล้วกลัวความน่าเชื่อถือเราก็ลดลงด้วย
อืมเสีย
เน้นของจริงพอของจริงนี่ก็เยอะแยะแล้วครับหลักๆแล้วเวลาเราโต้อะไรไปเนี่ยความมีเครดิตของเราในสายตาชาวโลกเนี่ยก็จะสูง
อ่า อ่า ตอนนี้อยากจะให้กัปตันช่วยวิเคราะห์หน่อยครับว่าในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ในสถานการณ์ที่เรียกว่าสงครามประจันหน้ากันที่เรียกว่าการหยุดยิงครับ
คืออย่างที่เราทราบอะตอนนี้มันหยุดยิง แต่ว่ายังไม่ได้หมายความว่าสงครามเอ่อยังสงบ เพราะแต่ละฝ่ายก็ยังไม่พอใจเอ่อในสถานการณ์ปัจจุบันถูกไหมฮะ เราเมื่อมีการหยุดยิงแล้วเราในฐานะประชาชนเราก็คาดหวังในแง่ดีว่าเอาฝ่ายไทยก็จะหยุดฝ่ายเขมรก็จะหยุดอ่าแล้วมันก็จะนำไปสู่การเจรจานำไปสู่ฐานนองเป็น best case scenario กับ worst case scenario ถูกไหมฮะ เตรียมพร้อมด้วยว่าถ้าเกิดว่ามันไม่เป็นด้านดีอย่างที่เราคิดอ่ะเราจะเตรียมตัวรับมือกับมันยังไงวันนี้ผมจะมาเน้นเรื่องการเตรียมตัวรับมือ เพราะแน่นอนประชาชนเอ่ออย่างเราเนี่ยก็อยากเห็นสันติภาพถูกไหมฮะแต่ว่าในทางทหารเนี่ยเขาก็ต้องเตรียมพร้อม เขาก็เตรียมคิดว่าถ้าเกิด มันไม่เป็นไปตามแผนมันไม่เป็นไปตาม plan เกิดมันมีการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงเนี่ยจะตอบโต้อะไรยังไงนะฮะอย่างวันก่อนเนี่ยที่เราคุยกันเนี่ยเอ่อที่มีข่าวเรื่องเอ่อทหารรับจ้าง วักเนอร์ของรัสเซียใช่ไหมฮะมาช่วยกัมพูชานะฮะในหน่วย บี เอช คิว ในเรื่องของโดรนนะครับสืบไปสืบมาเราดูแล้วเนี่ยสงสัย พี่ก็บอกพูดมาคำว่าอาจจะเป็นยูเครนก็ได้นะ ผมก็เลยเออมันเป็นไปได้เพราะเขมรกับยูเครนนี่เขาก็มีความสัมพันธ์อันดีผมก็เลยไปสืบค้นข้อมูลมาเพิ่มเติมมานะฮะ
อืม
ปรากฏว่ายูเครนกับเขมรเขาก็สนิทสนมกันพอสมควรแต่จริงๆแล้วต่างฝ่ายก็ไม่ได้มียังไม่ถึงขั้นว่ามีเอกอัครราชทูตวิสามัญประจำอยู่แต่ละฝ่ายอ่ะมันมีเป็นลักษณะเหมือนเนี่ยกงสุลเขาเรียก non resident เหมือนกงสุลกิตติมศักดิ์อะไรอย่างเงี้ยอ่ายังไม่มีการสถาปนาความสัมพันธ์การการทูตอย่างแน่นแฟ้นแต่ว่าเอ่อมีการพึ่งพาอาศัยกันเพราะว่าอย่างที่เราทราบว่าทางเขมรเนี่ย เขาเคยมีสงครามแล้วเขามีกับระเบิดเยอะนะฮะเขาต้องการเก็บกู้กับระเบิดอ่าในเขมรในลาวเหมือนกันในเวียดนามก็เหมือนกันเขาทำให้เขามีความเชี่ยวชาญมีเอ่อเครื่องมือเก็บกู้วัตถุระเบิดมีวิธีการมีบุคลากรซึ่งยูเครนตอนหลังรบกับรัสเซียเนี่ยก็มีปัญหาตรงนี้ก็มีการขอให้ทางเขมรไปช่วยสนับสนุนมันก็เกิดตรงนี้ขึ้นมานะฮะแล้วก็ อีกประเด็นหนึ่งก็คือตอนที่รัสเซียกับยูเครนรบกันเนี่ยทางเขมรเนี่ยเขาก็ ลงมติประณามรัสเซียด้วยในการบุกยูเครนแต่การลงมติครั้งนี้ มันก็ไม่ได้ลงมติแบบว่ามันไม่ได้ take side ยูเครนร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ถึงขนาดนั้นเขาเป็นการลงมติเหมือนกับว่าประเทศส่วนใหญ่ในสหประชาชาติลงมติเขาก็ลงตามลักษณะเป็นแบบนี้จะมาพูดว่าเขมร take side ยูเครนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ยก็ยังพูดไม่ได้ แต่ทีนี้แต่ทีนี้มีความเป็นไปได้ไหมว่าไอ้ทหารรับจ้างที่มาช่วยสอนเรื่องโดรนของกัมพูชาเนี่ยเป็นชาวยูเครนก็เป็นไปได้นะฮะเป็นไปได้ถ้ามันเป็น scenario นี้เราสมมุติฉากทัศน์ว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นโดรนยูเครนจริงเนี่ยเราก็ต้องมองย้อนกลับไปนะครับว่ายูเครนตอนเขารบกับรัสเซียเนี่ยยูเครนเป็นประเทศเล็กรัสเซียเป็นประเทศใหญ่ถูกไหมฮะ การรบกันเนี่ยเอาทหารขนไปรบกันตรงๆเขาสู้รัสเซียไม่ได้เขาต้องใช้สงครามอสมมาตรอ่าเขาต้องใช้วิธีการแบบโจมตีแบบสงครามนอกรูปแบบ จำได้ไหมฮะตอนที่ยูเครนใช้โดรนถล่มสนามบินรัสเซียอ่าเขามีจารกรรมมีสายลับซึ่งเข้าไปฝังตัวในรัสเซียอยู่นานแล้วนะฮะแล้วก็หนึ่งในนั้นน่ะมีอยู่คนหนึ่งเป็นเจ้าของบริษัทขนส่ง transport มีโกดังอยู่ทั่วประเทศรัสเซียเลยแล้วก็ขนส่งรถบรรทุกไปเนี่ยแล้วข้างในเนี่ยมันมีโดรนที่แอบไปประกอบไว้อยู่หลังคาโรงงานก็ดีอยู่หลังคารถบรรทุกก็ดีแล้วข้างบนเนี่ยมันจะปิด เขาเรียกว่าเป็นแผ่นการตรวจจับโดยเรดาร์หรือเครื่องตรวจจับอย่างอื่นแล้วข้างแล้วมันจะมีโดรนอยู่ในนั้นพอถึงเวลาเนี่ย เขาก็จะปล่อยโดรนออกมาจากหลังคา warehouse โกดังมาจากหลังคารถเทรลเลอร์เข้าจะไปโจมตีเป้าหมาย ทางทหารของรัสเซียซึ่งแม้ใจในสถานฐานทัพไกลๆอย่างไซบีเรียอย่างอะไรอย่างนี้ก็โดนนะครับโดนเหมือนกันซึ่งรัสเซียก็เสียหายไปพอสมควรอันนี้แหละถ้าสมมุติว่าเป็น scenario นี้ซึ่งยูเครนนำมาใช้ได้ผลกับรัสเซียซึ่งเป็นประเทศใหญ่เนี่ยผมก็มองว่าเป็นไปได้ไหม อันนี้ในทางทหารก็ต้องคิดทางเขมรเนี่ยเขาก็สามารถใช้ลักษณะของสงครามอสมมาตรแบบเดียวกันมาใช้กับเราถูกไหมฮะเพราะเราอย่าลืมว่าในปัจจุบันเนี่ย แรงงานชาวกัมพูชาที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยเนี่ยมีเยอะอ่าพี่ว่ามีกี่คนผมว่าก็ต้องมีหลายแสนอะเผลอๆจะเป็นล้านด้วยถ้าถ้านับแบบมาแบบไม่ถูกกฎหมายด้วยอะไรด้วยนะ
ครับ
ในนี้เนี่ยส่วนหนึ่งเขาก็ต้องส่งหน่วยข่าวกรองปะปนเข้ามาเพื่อสืบข่าวอยู่แล้วถึงแม้ไม่มีสงครามอะไรกันนะเขาก็ต้องแอบแฝงมาอันนี้อันนี้อันนี้เป็นเรื่องปกตินะฮะมันก็มีหมดแหละนะครับอย่างพม่าเนี่ยเขาส่งคนมาทำงานเยอะมันก็ต้องมีหน่วยข่าวกรองเขาแฝงเข้ามาหาข่าวถูกไหมทีนี้เราไม่รู้ว่าเซลล์ต่างๆเหล่านี้ ฝังตัวอยู่ที่ไหนบ้าง แล้วสมมุติว่าอันนี้เป็นเป็นฉากทัศน์สมมุตินะฮะสมมุติว่าเขาจะเล่นเล่นแบบสงครามอสมมาตรแบบยูยูเครนเนี่ย อ่าเขาขนชิ้นส่วนโดรนมาประกอบไว้ตรงไหนก็ตามเนี่ย แล้วก็เอ่อมุ่งไปยังสถานที่สำคัญสำคัญ ทางยุทธศาสตร์ยุทธวิธีหรือว่าเอาเฉพาะการทหารก็ได้ของไทยมันก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องป้องกันมันเป็นสิ่งที่น่ากลัวแล้วก็ อย่างผมยกตัวอย่างอ่ะอย่างเครื่องบินเนี่ยของเราเนี่ยพวก เอฟ สิบหก Gripen อะไรเงี้ยเครื่องฝูงไหนอยู่กองบินอะไรพวกนี้มันไม่ใช่ความลับทางการทหารชาวบ้านเขาก็รู้นะฮะว่าฝูงนี้กองบินนี้มีเครื่องแบบไหนประจำอยู่นะครับมันไม่เหมือนกับประเทศจีนบางสนามบินที่ผมไปลงอ่ะมันเป็นกึ่งพลเรือนด้วยทหารด้วยบางสนามบินที่เขาเป็นสนามบินทหารด้วยเนี่ย ตอนบินลงกับตอนวิ่งขึ้นน่ะเขาจะบอกให้ปิดหน้าต่างฮะผู้โดยสารห้ามเปิดถ้าใครเปิดมีเรื่อง อ่าตอนวิ่งขึ้นปกติมันมันตรงข้ามกับอ่าปกติถูกไหมปกติเนี่ยเวลาเราบินขึ้นกับเวลาล่อนลงพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินก็จะประกาศให้ท่านผู้โดยสารไงฮะ
เปิด
ตั้งพนักพิงให้ตรงรัดเข็มขัดที่นั่งนะครับเอ่อแล้วก็เปิดหน้าต่างโดยสารถูกไหมเปิดหน้าต่างอ่าแต่อันนี้ตรงข้ามตรงข้ามเขาให้ปิดฮะเขาไม่ให้มองฮะเขาไม่ให้เห็นว่าสนามบินนี้มีเครื่องบินทหารแบบไหนชนิดใดอยู่นี่แต่ว่าของเรามันมันไม่มีอย่างนั้นมันไม่มีอย่างนั้นเรามันมีเพราะฉะนั้นมันก็เป็นที่รู้ทั่วไปว่าเครื่องไหนมันอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยฝูงไหนอยู่กองบินอะไรมันก็รู้เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็ก็ควรจะต้องระมัดระวังกันหรือเปล่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งสนามบินที่มีชุมชนมีโรงงานมีอะไรอยู่ใกล้ๆที่ทำการเนี่ยเออท่านอาจจะย้ายไปที่มันเป็นที่โล่งกว้างเออสามสิบโลไม่มีเป็นไม่มีเครื่องกีดขวางไม่มีตึกไม่มีอะไรอย่างเงี้ยอันนี้อันนี้ท่านก็ต้องไปคิดต่อทางทหารนี่ท่านเป็นมืออาชีพทางด้านนี้อยู่แล้วนะครับพวกอะไรที่มันเป็นศูนย์ไอ้ปืนใหญ่คลังน้ำมันอะไรของท่านน่ะอันเนี้ยมันมันต้องมีมาตรการออกมาป้องกันรองรับนะฮะผมผมก็พูดลึกในรายละเอียดไม่ได้แต่ว่าพูดได้แต่ภาพกว้างนะฮะเป็นการเชิงเอ่อเตือนฉุกคิดกันแต่ว่าผมคิดว่าทหารเขาก็คงทันเพราะว่าอะไรรู้ไหมตอนนี้เขามีประกาศออกมาแล้วเนี่ยห้ามบินโดรนทั่วประเทศใช่ไหม
แปลก แปลก อืม
เขาก็คงจะทราบแหละว่าอะไรนะครับ แต่ว่าอีกอันหนึ่งที่ ผมคิดว่าควรจะต้องระวังนะครับเพราะว่าสงครามตอนนี้มันไม่ใช่ใช้โดรนอย่างเดียวอย่างที่เราทราบกันว่าแรงงานชาวกัมพูชาก็มาทำงานในประเทศไทยโดยอยู่หลายจังหวัดเยอะถูกไหมเออถ้ามันมีเซลล์เข้ามาฝังตัวเนี่ยเออแล้วถ้าเกิดว่าเขาไม่ใช้โดรนล่ะ สมมุตินะอันนี้เป็นฉากทัศน์สมมุติว่าถ้าเกิดว่าเขาจะก่อวินาศกรรมหรืออาจจะเป็นมือที่สามก็ได้มือที่สามต้องการให้เขมรกับไทยรบกันต่ออย่าเพิ่งให้หยุดอ่า เขาเอาไปวินาศกรรมเอา ที เอ็น อี เอาระเบิดไปวางสถานที่สำคัญอะไรต่างๆคันน้ำมันเอ่ยเขื่อนเอ่ยอะไรแบบเนี้ยซึ่งซึ่งมันมันก็เป็นไปได้ถูกไหมครับเราจะไปกันโดรนอย่างเดียวบางทีบางทีมันก็มาแบบ ขับรถมา เออหิ้วกระเป๋า เจมส์บอนด์มาเออมีระเบิดอยู่ข้างในอันนี้เราก็ไม่รู้ถูกไหมพี่อย่าลืมนะมันไม่ใช่เขมรอย่างเดียวนะตอนเนี้ยมันมีมือที่สามที่ไม่ต้องการให้สงครามจบเออเขาก็อาจจะสอดไส้ตรงนี้เออช่วยด้วยแล้วข่าวล่าสุดเนี่ยที่ดูเนี่ยก็คือว่า ประมาณเดือนมกราเนี่ยจริงๆมันก็เก่าแล้วล่ะมันตั้งหลายเดือนละจีนอันนี้พี่ก็ทราบใช่ไหมจีนส่งมอบโดรนให้กัมพูชาเออสองพันลำก็มีเอ่อ
อืม ได้ข่าว
ซี ดับเบิลยู สิบห้า ซี ดับเบิลยู สี่สิบ ซึ่งเป็นโดรนตรวจการลาดตระเวนแล้วก็เอ่อมี ซี ดับเบิลยู หกสิบสี่ ซึ่งเป็นโดรนโจมตีที่เขาหรือที่เขาเรียกว่ากามิกาเซ่เนี่ยอ่าตอนเนี้ยแล้วเราก็เพิ่งได้ข่าวมาแต่ยังไม่ confirm นะว่า เอ่อทหารเขายิงตกไปไปตัวหนึ่งละเข้ามาที่แถวสุรินทร์นะครับตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าเขามาพลอต คือ โดรนสอดแนมเนี่ยเขาก็จะบินมาแล้วก็มาพลอตพิกัดมาพลอตอะไรอย่างเงี้ยอาจจะส่งโดรนโจมตีเข้ามาเพราะว่าเขาเขาไม่ได้มีเครื่องเครื่องบินรบแบบของเราเขาไม่ได้มี เอฟ สิบหก ไม่ได้มี Gripen Gripen ซึ่งซึ่งตอนนี้ถือว่า เป็นสุดๆของกองทัพอากาศละเป็นเครื่องที่ทันสมัย เอฟ สิบหก นี่ไม่ใช่ไม่ดีนะครับเป็นเครื่องดีนะครับเครื่องบินรบชั้นยอดแต่ว่า เอฟ สิบหก เนี่ยอายุการใช้งานค่อนค่อนข้างนานแล้วนะฮะ เทคโนโลยีเนี่ยในเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยยังสู้ Gripen ไม่ได้ Gripen เป็นเครื่องบินยุคใหม่กว่าเทคโนโลยีทันสมัยกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องคอยระมัดระวังในเอ่อหลายด้านถ้าเกิดว่ามันมีโดรนมีอะไรเนี่ยสามารถมาพลอตจุดพลอตอะไรไว้เนี่ย แล้วก็โดรนต่างๆนี่เขามีไอ้โดรนกามิกาเซ่โดรนอะไรที่รวมๆที่จีนส่งให้เนี่ยที่จีนบริจาคให้ สองพัน ลำเนี่ยไอ้โดรนลาดตระเวน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ลำใช่ไหมประมาณ สองพันกว่าลำที่เหลือก็เป็นโดรนที่เขาเรียกโดรนกามิกาเซ่โดรนโจมตีอะไรพวกเนี้ยถ้าเกิดว่า
ครับ
คิดในแง่ worst case scenario ก็คือว่าถ้าเกิดเขาใช้ ไอ้ตรงนี้มามาโจมตีเนี่ยเราเราจะตั้งรับยังไงนะฮะเรามีไหมไอ้พวกเครื่องมี anti โดรนที่ว่าต่อต้านโดรนยิงโดรนดึงโดรนลงมาอะไรอย่างเงี้ยทำให้โดรนหมดหมดสภาพควบคุมไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องไปคิด ไปอะไรกันต่ออันอันนี้อันนี้ มันก็สรุปมันก็เป็นสอง possibility คือหนึ่งอ่ะเซ็นสัญญาหยุดยิงกันมาแล้วต่อไปก็เจรจาใช่ไหมฮะเจรจาเสร็จปุ๊บอ่ะมันก็นำไปสู่สันติภาพก็มาคุยกันเออแต่ว่ามองในแง่ดีแล้วเราก็ต้องมองในแง่ร้ายด้วย อ่าในแง่ร้ายเกิดว่าตรงนี้เป็นถือโอกาสพักรบล่ะ เสริมกำลังและปรับกลยุทธ์โจมตีใหม่ที่ผ่านมารบไม่ได้ผลตอนนี้ลองลองเอาสงคราม อสมมาตรสิ ลองแบบยูเครนสิอ่า มันก็เป็นเรื่องที่ น่ากลัวซึ่งซึ่งจะต้องเอ่อ ป้องกันและระมัดระวังกันครับ
ผมคิดว่าเรื่องเกี่ยวกับโดรนเนี่ยเป็นความเป็นไปได้สูงมากที่กัปตันพูดก็คือโดรนเนี่ยมันเป็นเครื่องมือที่ไม่ราคาไม่แพงนะฮะแล้วก็การสกัดกั้นค่อนข้างยากเพราะจำนวนมันเยอะแต่จริงๆอย่างที่กัปตันพูดนะเราควรจะหาอาวุธมาต่อต้านโดรนโดยเฉพาะซึ่งไม่น่ารอช้าเนาะเพราะว่าในสงครามสมัยใหม่เนี่ยแน่ใจเลยครับ ว่าเขาไม่ใช่เครื่องบินขับไล่มันรบกับเราแล้วครับเพราะเขาลงทุนสูงไม่ได้เขาไม่มีเงินขนาดนั้น กัปตันครับถามกัปตันต่อไปเลยฮะถ้าอย่างนั้นเรามามองเรื่องของวิธีการที่เราจะป้องกันชายแดนเราเนี่ยในเมื่อเรารู้อยู่แล้วว่าโดรนเนี่ยมันมี สองพัน ลำนะฮะอย่างนั้นการเฝ้าระวังหรือว่าการดูแลเนี่ยทางการไทยเราก็มีโดรนนะครับที่ค่อนข้างมีประสิทธิภาพ ผมก็เลยไม่ไม่รู้ว่าเออวิธีการที่จะป้องกันได้ดีเนี่ยประชาชนทั่วไปควรจะให้ความร่วมมือโดยเฉพาะการให้ข่าวหรือว่าการดูแลซึ่งกันและกันอย่างกัปตันพูดว่าก่อวินาศกรรมอะไรพวกนี้ผมก็กลัวเหมือนกันนะเพราะคิดไปคิดมาแล้ววิธีที่ง่ายที่สุดที่จะทำร้ายประเทศไทยเนี่ย
มันไม่ใช่น่าน่ากลัวเรื่องเรื่องเขมรจะทำอย่างเดียวหรอกพี่เพราะว่าพี่อย่าลืมนะถ้าสมมุติเราเราเราคิดว่าเราเป็นเขาอะเราคิดว่าเราเป็นกัมพูชาเนี่ย
ครับ ใช่
ถ้าเขาเล่นไม้นี้นะ
เราคิดว่าเราเป็นเขา จะทำยังไง
เราเราต้องคิดต่อแล้วว่าเฮ้ยถ้าทำอย่างเงี้ยไทยจะบอมพนมเปญเปล่าถูกไหมพี่เขาก็ต้องคิด
อืม
ใช่ไหม
อืมอืม
เออแล้วมันแล้วมันก็จะดูไม่จืดเลยนะถ้าอย่างนั้นอ่ะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย
ก็อาจจะมี โอกาส
แต่พี่อย่าลืมว่า มันก็มีคนที่ไม่ต้องการให้สงครามจบถูกไหม อ่า บางทีอ่ะอาจจะไม่ใช่เขมรทำด้วยแต่มือที่สามช่วยหน่อยเป็นไปได้ไหม
ช่วยยุแยงตะแคงรั่วให้เกิด
เออช่วยหน่อยให้ให้สถานการณ์มันคุมไม่ได้แล้วก็เปิดเกิดเป็นสงครามใหญ่พี่อย่าลืมนะเกิดเป็นสงครามขึ้นมาเนี่ยสนธิสัญญาเอเชียแปซิฟิกซึ่งไทยเซ็นกับเขมรเซ็นเขาเขียนกันไว้ยังไง
เข้าใจผิด
อเมริกามีสิทธิ์ยกทัพเข้ามาเลยได้ไหมอ่า
อ๋อ ส่งคนเข้ามาห้ามศึก
ต้องไปดูเงื่อนไขนี้ ถูกต้อง หยุดทั้งคู่ พระเอกมาแล้วซูเปอร์แมนอ่าซูเปอร์แมนมาทุกคนต้องหยุดถูกป่ะ
ก็เซ็นทั้งคู่เลยนี่ให้ทั้งคู่เซ็นไปแล้ว
เออ อ่าซูเปอร์แมนมาไม่หยุดเดี๋ยวถีบกระเด็นออกไปนอกโลก
อาจจะเป็น อาจจะเป็นไปได้นะเพราะผมก็ได้ข่าวว่าซี
เรียบร้อยเลยครับ
ไอ เอเดินเรื่องมากเลย ซี เอ็นเอตอนนี้
เรียบร้อยเลยครับทีนี้อ้าวอ่าแบ่งกันอย่างนี้นะหยุดนะเส้นเขตแดนทางบกเป็นอย่างนี้นะทางทะเลเอาไปอย่างนี้นะโอเคเรียบร้อยเลยครับทีเดียวจบเลย
โอ้โหข่าวใหญ่ ของโลกแล้วเราจะเป็นยูเครนสองหรือเปล่าเนี่ย
นี่ไง นี่ไงมันก็ก็ต้องทำทุกวิถีทางที่มันจะไม่ให้เป็นน่ะ
โอ้ยมันเล่นใหญ่เนี่ยเล่นทำให้แบบทั้งส่งกองทหารมายุติศึกแล้วก็อยู่จะอยู่ยาวเลยดิ
ไม่รู้อ่ะพี่แต่ผมว่านะตอนนี้ก็ยังส่งเข้ามาไม่ได้หรอก แต่ถ้ามันเกิดสงครามใหญ่เนี่ยแล้วมันโอ้โห
อ๋อต้องรอสถานการณ์
สมมุติว่าพนมเปญถล่มลงมาอย่างเงี้ยไปถล่มคลังแสงถล่มอะไรมากมายเยอะแยะของเราถล่มกลับกรุงพนมเปญมันกลายเป็นสงครามเต็มรูปแบบปุ๊บ ทีนี้อ่ะยุทธศาสตร์เอเชียแปซิฟิกมันจะมีผลบังคับใช้
เวิร์ก
ใช่ไหม
โอ้โฮเหมือนยูเครนเลย
อ่า
ยูเครนก็ทำอย่างเงี้ย ให้มันรบกันเราจะได้ขายของอะ โอ้
มันก็นี่แหละอันนี้คือสิ่งที่ผมกลัวไง เราก็ถึงอย่างเราเป็นพลเรือนเนี่ยเราก็ภาวนาว่าอ้าวเซ็นสัญญาหยุดยิงกันแล้วมันก็ควรจะหยุดแค่นี้ถูกไหม
ไม่ง่ายขนาดนั้นเหรออาจจะมีลึกลับ
อ่าและนำไปสู่การเจรจาแต่ว่าไอ้คนที่เขาไม่อยาก <chuckles> ให้มันหยุดเนี่ยมันมันก็ยังมีไงเพราะมันยังไม่บรรลุวัตถุประสงค์เขาจะทำยังไงก็ได้ที่ให้มันขยายขอบเขตสงครามออกไปเพราะมันมีคนมันมีแต่อยู่รอแตะมือ
อืม
ข้ามเชือกเข้ามาเล่นในเวทีอยู่ตอนเนี้ย
อืม อืม
ใช่ไหม
อืม อ๋อ ผมเข้าใจกัปตันแล้ว คือกัปตันมองภาพกว้างว่า ใครได้ประโยชน์สูงสุดถ้ามีสงครามใหญ่
ถูกต้อง
ถึงว่าจีนก็ห้อม
อันเนี้ยมันเราเราเราก็ต้องเราก็ต้องกันไม่ให้มันเกิดอะสมมุติว่ามันมีกะ
ๆ อยู่นะ กองทัพจีนเขาอาจจะคิดแบบกัปตันหรือเปล่า กองทัพจีนน่ะ เขาอาจจะคิด เฮ้ย สหรัฐเล่นเกมอะไรวะ เขาก็เลยเรียกเนี่ยไปคุยกันตรงเซี่ยงไฮ้
มันก็ต้องทหาร พี่ พี่ทหารไทยเนี่ยมันก็ต้องคุยกับทางจีนแล้วตอนเนี้ย เขาอาจจะคุยกันแล้วนะผมไม่รู้เพราะว่าผมไม่ผมก็ไม่มีสิทธิ์ไปรู้ใช่ไหมทางทหารเขาคุยกันเขาเขาก็
อืม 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 อืม
ไม่ใช่เรื่องที่เขาจะมาบอกถูกป่ะเออมันก็จะต้องคุยกันว่าเอามันมีสมมุติว่าเอามันมีโดรนอย่างเงี้ยสองพันลำเนี่ยเรา
เออใช่ๆ เออ เออ ๆ
ทางไทยเราจะแก้เกมยังไงจีนแนะนำหน่อยเออ
เออ เออ ต้องคุยสิถามจีนน่ะรู้ดี
ใช่ไหมแก้เกมมันก็จะได้ สงครามมันจะได้ไม่เป็นสงครามใหญ่มันจะได้ไม่เป็นศึกใหญ่
จริงจริง
ถูกไหม
ต้องคุยกับจีน
เออถ้าเกิดว่ามันเกิดสมมุติมันมีอะไรตูมตามแล้วมันคลังอะไรคลังแสงยุทธศาสตร์อะไรของไทยถูกทำลายเนี่ยไทยไปถล่มกลับทีนี้มันกลายเป็นสงครามใหญ่เลยทีนี้ตาอยู่ก็มาแหละอ่าอ้าวหยุดนะสองฝั่งเดี๋ยวแบ่งกันอย่างนี้เอามีดมาเดี๋ยวอ้วตัดเค้กเอง
อืม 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 อืม
เส้นทางบกเขตแดนทางบกเป็นอย่างนี้นะลากชึบ
อืม อืม
อ่าทางทะเลอย่างนี้นะอ่าแล้วเดี๋ยวเอา ค่าแบ่งมาด้วยมันก็ต้องมีถูกไหม
อืม ก็เป็นไปได้
อ่ะแต่ว่าอันนี้อันนี้มันมันก็เป็นการวิเคราะห์อะพี่ถูกไหม
อืมเป็นไปได้
การวิเคราะห์แต่ว่าแต่ว่าถามว่าเราก็กลัวไว้ก่อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งทหารเนี่ยยิ่งต้องกลัวเพราะว่าเขามีหน้าที่ปกป้อง
อืม
อธิปไตยของชาติถูกปะเขาก็ต้องคิดเยอะกว่าเราเยอะใช่ไหม
อืม อืม
อ่าเขาอาจจะไปคุยกับจีนแล้วว่า เนี่ย
อืม
มันมีอย่างนี้เนี่ยมันมีโดรนอย่างนี้แล้วจะทำยังไงจีนเขาอาจจะแนะนำมาผมขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดว่า
อืม
จีนเขาอาจจะอะไรก็เดี๋ยวเดี๋ยวให้ทางทหารเขาว่าไปเองเราเราเองเราพูดลึกมันก็ไม่ดีไม่ได้เขาก็ต้องเตรียมแล้วล่ะเตรียมแล้วล่ะว่ามันทำยังไงก็ตามไม่ให้มันเกิดเป็นสงครามใหญ่สมมุตินะเออ
อืม
ลำพังเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยผมฝั่งเขมรเองเนี่ยผมก็ยังไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่อะนะเพราะอย่างที่ว่าเนี่ยเขมรเขาก็ต้องคิดหนักเหมือนกันเพราะว่าเขาจะทำอ่ะ เพราะถ้าเขาทำอย่างนี้นะเขาก็ต้องคิดแล้วว่าเดี๋ยว ไทยก็ต้องถล่มกลับเขา ชุดใหญ่เหมือนกันใช่ไหมแต่ว่าผมกลัวมากกว่าคือไอ้พวก
อืม อืม
third hand ในมือที่สามเนี่ย
อืม
ใช่ไหมเราเราต้องระมัดระวังถ้าเรารู้เท่าทันแล้วเราป้องกันนะ
อืม อืม
เหตุการณ์มันก็จะไม่พัฒนาไปสู่ตรงนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยตอนนี้เราต้องรีบคุยกับจีนแล้ว
อืม
เอออย่างผมอย่างพวกเราเนี่ยมันไปคุยไม่ได้ไง <laughs> ต้องให้ต้องให้คนที่เขามี
อืม
หน้าที่เกี่ยวข้องตรงนี้เขาไปคุยแล้วก็คุยยังไงเขาก็ไม่ต้องมาบอกเราหรอกเขาก็คุยเออก็คุยตามภาษาเขาก็ว่ากันไป
อืม อืม อืม
ใช่ไหมพี่
อืม ผมเห็นมีคำหนึ่งที่แปลกนะ คือเขมรแปรพักตร์ เขาอยู่กับจีนดีๆอยู่ก็แปรพักตร์ไปอยู่ที่อเมริกา ตอนเนี้ยผมมองว่าทูตจีนเนี่ยเพิ่งมาจากที่คูเวตนะ มาอยู่ที่ประเทศไทย
เออมาแทนหันชื่อเฉียงอ่าคนนี้เออ
เออ พอเอิญบังเอิญมาใหม่พอดี เอ๊ะ ทำไมต้องมาใหม่ ผมก็ไม่เข้าใจ แล้วท่านก็พูดดีมากเลยนะ ท่านให้กำลังใจแล้วก็มาให้ให้ความรู้สึกที่ดีกับเราว่า เออ ประเทศจีนจะช่วยเหลือประเทศไทยเต็มที่ แล้วก็ทูตสหรัฐก็คนใหม่มาเหมือนกัน อีกไม่กี่วันก็จะมาละ แต่ว่าก่อนที่เขาจะมาเขาพูดคำหนึ่งที่มันไม่น่าฟังเลยอะ เขาบอกเขาจะกดดันไทย คือไทยเป็นแรงแกเขมร เขาจะให้ไทยเนี่ย เอ่อ รับผิดชอบเรื่องกดดัน ผมฟังแล้วแบบ โอ้โห มันพูดลบกับไทย
ล่าสุดอ่ะเอ่อทูตทหารน่ะทูตทหารอเมริกาเนี่ยไปให้สัมภาษณ์อ่ะ ไอ้ข่าวอะไร ซี เอ็น เอ็น หรือ บี บี ซี ผมจำไม่ได้ละ
ครับ
อ่าเออเขาบอกเขมรเปิดฉากยิงก่อนใช่เปล่า
เออ เออ
เออเอาแล้วทำไมมันมันเป็นอย่างเงี้ยเออ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมต้องตรวจสอบข่าวดูก่อนว่ามันมันเกิดจากไอ้ไอ้การออกมาให้ข่าวนี้มันเกิดจากอะไรเออมันมันขัดแย้งกันข้างในหรืออะไรยังไงถูกป่ะ
ครับ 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 ก็ทูตทหารก็เข้าไปดูสถานที่จริงก็ก็เห็นอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าทูตอเมริกาเนี่ย อยู่อเมริกาอยู่เลย แล้วยังไม่ได้แต่งตั้งเป็นทางการด้วย แค่ผ่านวุฒิสภาแล้วมาให้สัมภาษณ์เนี่ย มันดูเร็วไปที่เขาจะพูดไง เลยดูเป็นเรื่องแปลกๆ ทำไมต้องรีบพูดเลยสงสัยเท่านั้นเอง แต่ว่าสองคนนี้มาใหม่เอี่ยมเลย มันอาจจะมี วิธีคิดที่ว่า เฮ้ย สถานการณ์มันตรงนี้ประเทศไทยเขมรนี่มันสำคัญเนาะ มันเป็นจุดยุทธศาสตร์สำหรับอินโดแปซิฟิกเนาะ เขาอาจจะส่งคนสองคนนี้มาเพื่อจะดำเนินการอะไรบางอย่าง ช้างชนช้างในประเทศไทยนี่แหละ มันมีเหตุผลไหม อยู่ดีๆก็มาสองใหม่สองคนเลย เปลี่ยนคนเก่าไปเลย เฮ้ย สถานการณ์ฉุกเฉิน ต้องเอาทูตที่มีความสามารถพิเศษมา
ทูตจีนเนี่ยเราเราเราต้องรีบไปคุย
ซี ไอ เอเก่ามาคุยกับ <laughs> สายลับเก่าสายลับใหม่มาเจอกันหรือเปล่า พวกนี้ต้องใช้คนที่มีความสามารถในเรื่องสงครามนะ
เวลาเนี้ยในประเทศไทยมันก็ต้องพึ่งพาทหารนะเนาะเออ
อืม
มันก็ต้องหวังว่ามันมีแม่ทัพที่เขามีกึ๋นมีอะไรทันต่อสถานการณ์อ่ะ
ครับ
เหมือนสมัยก่อนอ่ะสมัยรห้าพี่เห็นไหม
อาใช่ๆๆ
อังกฤษก็จะจะยึดประเทศไทยฝรั่งเศสก็จะยึดประเทศไทยเราเรา
เออ เออ เออ
balance ยังไงอ่ะเราประเทศเล็กเรา
เออ
balance ยังไงให้อยู่รอดอ่ะ
เออ เออ
ใช่ป่ะ
อืม
แต่
อืม
โจทย์โจทย์ของครั้งเนี้ยง่ายกว่าครั้งนู้น
อืม อืมอืม
ครั้งนู้นมหาอำนาจเนี่ยจะจะจะเล่นไทยโดยตรงเลยแต่ครั้งนี้เนี่ยมันเป็นสงครามตัวแทนใช่ป่ะ
อืม อืม อืม
มหาอำนาจไม่เรายังไม่ได้ปะทะมหาอำนาจเออ
ไม่ได้มาไม่มาเขาไม่ได้มาด้วยตัวเอง
เราเรารับผมว่าเรารับมือง่ายกว่านะ
อืม ง่าย
แต่ว่าสิ่งที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยก็ด้วยความเป็นห่วงว่าเรารับมือก่อนรู้รู้แล้วว่าเขาจะเล่นอย่างเงี้ยเรารีบรับมือก่อนไม่ให้สถานการณ์มันบานปลายเขาก็จะไม่มีเหตุ
อืม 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 อืม
ใช่ไหม
อือ ๆ
แม่เขาจะเข้ามาเฮ้ยเดี๋ยวอย่างนี้พอละทุกฝ่ายหยุดเดี๋ยวพระเอกมาละอ่า
อืม
ใช่ไหม
ต้องวิเคราะห์
กัปตันอเมริกาขี่โล่มาแล้วยุ่งเลย
อืมไม่เป็นไร กัปตันประภัตรยังอยู่ กัปตันประภัตรจะช่วย
ใช่ <laughs> ผมจะไปสู้กับทีมอเวนเจอร์ได้ไงพี่ใช่ไหม
<laughs>
เจอไอ้พวก
อ้าวก็มาช่วยเตือนไง ช่วยเตือนว่าอย่าอย่าอย่าไปประมาท
เออเออเออ
ไปประมาทไม่ได้ คนอเมริกันเนี่ยเขาคิดใหญ่ทำใหญ่นะ ดูสิเขาขู่แต่ละคำมาเนี่ย เราเอาแต่เงียบ เงียบฟังเขา มันบางทีก็หดหู่เหมือนกันเนาะ ประเทศเล็กเนี่ย อืม
เขาก็บี้เราแหละอืมนั่นแหละ
กัปตัน สุดท้ายให้กัปตันสรุปเลยครับว่า เราอยากจะให้ทางการเราเนี่ยเอาใจใส่ตรงไหนอย่างไรดีครับ ถึงจะป้องกันการเกิดก่อวินาศกรรมได้ครับ
นาทีเนี้ยคนที่คนที่มีบทบทบาทตรงเนี้ยมันก็คือทหารเนาะ
อืม
ก็ต้องพูดกับทหารว่าเขาเขาก็ต้องรู้ทันเกมอะตอนนี้เราอยู่เราอยู่ระหว่างมหาอำนาจสองฝั่งเนาะแต่ว่าตอนนี้รับมือง่ายกว่าสมัยรห้าเพราะสมัยรห้าเนี่ยมันมหาอำนาจเขาลงมาบีบเราโดยตรงแต่อันเนี้ยเขาเล่นผ่านสงครามตัวแทนใช่ไหม
อืม อืม อืม
มหาอำนาจจะลงมาเล่นเองได้กรณีเดียวคือ
อืม
สถานการณ์ลุกลามบานปลาย แล้วเรามีสัญญาอยู่ใช่ไหมตอนนี้เขมรก็เซ็นแล้วนี่เข้าทางเขมรก็ได้ไม่ใช่เข้าทางไทยไทยมีแล้วเขมรมีแล้วทีนี้
อืม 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 อืม
เข้ารวบเลยทีเดียวเลยสองเลยเล่นเล่นเล่นคู่เลย
อืม
double ถูกป่ะ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าสถานการณ์ไม่ลุกลามบานปลายอาจจะมีปะทะกันเล็กน้อยแต่ว่าคุมได้หมดมันก็จะ
อืม อืม
ไม่พัฒนาไปสู่ตรงนั้น
อืม
ใช่ป่ะ
อืม
อืมไม่งั้นอ่ะโอ้โหพี่ตาอินกับตานานี่ไม่เหลืออะไรนะ
อืม
เออเดี๋ยวตาตั้มเนี่ยมาเอาหมดเลย
<laughs> ไม่เป็นไรครับ ตาสี่ยังอยู่ครับ เดี๋ยวเรา เอ่อ ช่วยให้ตาสี่มาช่วยแล้วกัน ตาสี่ก็ยัง
แต่ว่าอันนี้มันก็เป็นการวิเคราะห์อะเดี๋ยวหาว่าไปใส่ร้ายอเมริกาอะไรมันใช่ใช่ไหมเขาอาจจะไม่ได้คิดอย่างนั้นก็ได้อ่ะแต่ว่าเราเราก็ต้องมองในแง่ดีด้วยร้ายด้วยถูกป่ะ
มีโอกาส <laughs> ครับ ครับ เข้าใจครับ มีโอกาสก็กัปตันก็มาช่วยวิเคราะห์ ก็ทำให้เราเข้าใจสถานการณ์โลกมากขึ้นนะครับ วันนี้กราบขอบพระคุณกัปตันมากนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับกัปตัน สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ดี บี ซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร